แต่ว่าบางคนเนี่ยนะคะที่ยังอยู่ในตำแหน่งอยู่ในฝ้าของรัฐบาลเองก็มีการใช้สื่อนะคะในการที่จะเรียกว่ามาโจมตีคู่แข่งก็ว่าได้นะคะ
ค่ะ
อย่างเรื่องของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ยนะคะในเรื่องของกรณีคดีซุกหุ้นนะคะ
ค่ะ
หลังจากที่นายธีระชัยภูวนาถนรานุบาลเลขาธิการคณะกรรมการหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลตนั้นออกมาแถลงเรื่องไม่สามารถเอาผิดนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรได้เนี่ยนะคะ วันนี้คุณกรณ์จติกาวานิชรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นั้น ก็ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าไม่เข้าใจนะคะว่าทำไมนายธีระชัยถึงออกมาแถลงเรื่องดังกล่าว ว่าครอบครัวชินวัตรไม่มีความเกี่ยวข้องกับกองทุนสองแห่ง หรือเกี่ยวข้องกับบริษัทวินมาร์คซึ่งเป็นผู้ถือหุ้นในบริษัท เอส ซี Asset จำกัดและบริษัทชินคอร์ปอเรชั่นและทำไมไม่มีใครพูดถึงประเด็นนี้ นายกรณ์บอกว่าสิ่งที่นายแก้วสรรอติโพธิออกมาเรียกร้องไม่ได้พูดเรื่อง เอส ซี Asset แต่ตั้งประเด็นก็คือว่าการที่นางสาวยิ่งลักษณ์ให้การเท็จในคดีซุกหุ้นและยึดทรัพย์ พูดถึงการเป็นเจ้าของหุ้นชินคอร์ปที่นางสาวยิ่งลักษณ์บอกกับศาลว่าเป็นของตัวเอง แต่ศาลบอกว่าฟังไม่ขึ้น ซึ่งไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้ที่นายธีระชัยออกมาชี้แจง โดยนายกรณ์กล่าวว่าไม่ทราบว่านายธีระชัยพูดเรื่องอะไรเพื่ออะไร นอกจากจะพยายามทำงานให้เข้าตาใครบางคนหรือทำตามโพลหรือไม่ นายกรณ์บอกด้วยนะคะว่ากลต.อ้างกับ เขาก็คือคุณกรณ์มาตลอดว่าทราบว่าครอบครัวชินวัตรเป็นเจ้าของสองกองทุนแต่ไม่สามารถเอาผิดกับนางสาวยิ่งลักษณ์ได้ เพราะพิสูจน์ไม่ได้ว่านางสาวยิ่งลักษณ์โกหกหรือไม่รู้จริง ว่าครอบครัวชินวัตรไม่มีความเกี่ยวข้องกับสองกองทุนค่ะ
ค่ะ ค่ะก็คดีนี้เขาถือว่ายุติไปแล้วนะคะพนักงานอัยการเขาก็มีคำสั่งเด็ดขาดไม่ฟ้องบุคคลทุกรายในกลต.เขาก็เห็นว่าดำเนินการในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคำพิพากษาศาลฎีกาหรือว่าการถือหุ้นครอบครัวชินวัตรในชินคอร์ปแล้วก็ เอส ซี เอส ตามอำนาจหน้าที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่ามีข้อมูลใหม่เนี่ยกลต.เขาบอกว่าเขาถึงจะพิจารณาเรื่องเหล่านี้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ค่ะ